พี่ตั๊กชอบตัวนี้มากเพราะคุณหมอบอกว่าทำปุ๊บน่าจะกระจ่างใสแบบทันทีเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรูขุมขนกระชับมากเลยและไอ้พวกจุดด่างดำนะคะมันแบบมันจางลงไปทันทีเลยหน้ามันใสกริบทันทีเลยตัวนี้พี่ตั๊กขอแนะนำเลยนะคะ PicoSmart ตัวนี้เด็ดมากๆ work มากเลยค่ะปัญหาของพี่ตั๊กคือรูขุมขนกว้างแล้วก็มีพวกกระมีจุดด่างดำมากเพราะว่าเราไปเผชิญแดดที่ร้อนแรงมาก็คุณหมอเขาก็ดูแล้วเนี่ยสภาพปัญหาพี่ตอนนี้ควรทำนี่เลย PicoSmart ซึ่งพี่ตั๊กชอบตัวนี้มากเพราะคุณหมอบอกว่าทำปุ๊บน่าจะกระจ่างใสแบบทันทีเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรูขุมขนจะหดเล็กลงมากหน้ามันใสหน้ามันจะลื่นผิวลื่นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรูขุมขนกระชับมากเลยและไอ้พวกจุดด่างดำนะคะมันแบบมันจางลงไปทันทีเลยหน้ามันใสกริบทันทีเลยตัวนี้พี่ตั๊กขอแนะนำเลยนะคะ PicoSmart ตัวนี้เด็ดมากๆ work มากเลยค่ะ
ปัญหาของอ๋อมคือกังวลเรื่องเกี่ยวกับพวกความใสคือต้องการหน้าใสอยากจะสวยแบบเด็กๆอ่ะสวยแบบดูดีมีออร่าเป็นธรรมชาตินะคะก็เลยมาทำตัวนี้ค่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยทำแล้วบอกว่าหน้าเราเนี่ยนะจะอมชมพูแล้วก็ใสอยากจะสวยและหน้าเป๊ะนะคะแนะนำเลยค่ะ
คือจีน่ามีรอยจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำ PicoSmart Laser นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะไปช่วยลดรอยดำรอยแดงบนใบหน้านะคะ ให้ดูแบบใสขึ้นดูแบบเบาลงนะคะ